ขบวนรถไฟสายพิเศษขบวนนี้นะคะเป็นความร่วมมือกันของหลายภาคส่วนค่ะในการผลักดันเชื่อมโยงการท่องเที่ยวนะคะระหว่างอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามายังเมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวและตอนนี้ขบวนรถไฟสายนี้ก็เปิดให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ โดยขบวนรถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟ ETS ขบวนใหม่ของการรถไฟมาเลเซียที่นำมาใช้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้แนวคิดเที่ยวโดนใจนั่งรถไฟไปมาเลเซียโดยจะไปสิ้นสุดที่สถานีปลายทางสถานีรถไฟปาดังเบซาก่อนจะเปลี่ยนเป็นขบวนรถไฟไทยเข้าสู่สถานีหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่สำคัญขบวนรถไฟนี้นะคะเป็นทางเลือกในการแวะท่องเที่ยวตามเมืองต่างๆเช่นลังกาวีอีโปได้อีกด้วย ความสามารถของขบวนรถไฟขบวนนี้มีให้บริการทั้งหมด 6 ตู้ ให้บริการตั้งแต่สถานีกัวลาลัมเปอร์ถึงสถานีปาดังเบซา สามารถจุนักท่องเที่ยวได้ 312 ที่นั่ง วิ่งด้วยความเร็ว 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมง จากสถานีกัวลาลัมเปอร์มายังสถานีปาดังเบซา
Compared to the other modes of transport, especially land transport, so we provide the safety journey and also very seamless and comfort journey because they can do many things during their traveling time. That I could foresee with this fam trip I observe, we refer to this fam trip. So what I can observe and we KTMB can improve in terms of train timetable, in terms of the connectivity between Hat Yai and also Padang Besar. Maybe we need to improve on the joint marketing and also the selling of the tickets. So we will discuss with our management. We will discuss and improve, and also we will also collaborate with agents to cater from time to time based on the customer needs.
ขณะที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งการเดินทางมายังประเทศมาเลเซียนั้นสามารถเดินทางได้หลากหลายรูปแบบทั้งทางเครื่องบินทางรถหรือทางเรือแต่ละรูปแบบใช้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไป
นะคะเป็นมิติใหม่สำหรับการเดินทางนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยหลายๆท่านที่คิดว่าการเดินทางจากภาคใต้นะคะนอกเหนือจากที่มีเครื่องบินแล้วก็มีรถบัสแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นมีทางเลือกใหม่ให้กับ ทุกๆท่านอีกทางหนึ่งก็คือว่าโดยรถไฟความเร็วสูงนะคะซึ่งใช้เวลาเพียงแค่ 5 ชั่วโมงค่ะ
ส่วนราคาตั๋วในการเดินทางครั้งนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาท รวมแพ็กเกจการท่องเที่ยวอาหาร โดยนักท่องเที่ยวจะต้องขึ้นรถไฟไทย จากสถานีหาดใหญ่มายังสถานีปาดังเบซา จากนั้นจึงเปลี่ยนมาเป็นรถไฟขบวน ETS พร้อมทำพิธีการด่านตรวจคนเข้าเมือง ขณะที่การเดินทางในรูปแบบนี้นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสบรรยากาศความสวยงามของสองข้างทาง โดยรถไฟจะผ่านอุโมงค์ที่มีความยาวกว่า 4.2 กิโลเมตร ถือว่ายาวที่สุดของประเทศมาเลเซีย และทะเลสาบสองข้างเส้นทางรถไฟได้แบบชิลๆสบายๆค่ะ อภิรมย์ดิษฐพันธ์ถ่ายภาพประภาพรเครืองงิ้ว รายงานจากเมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย